คลิปต่อไปนี้ขอเชิญทุกท่านฟังธรรมะกับหลวงปู่สวาท ปัญญาธโร วัดโป่งจันทร์ อำเภอเขาคิชฌกูฏ จังหวัดจันทบุรี ขอเชิญรับฟังได้เลยครับ
ทำไมเป็นมนุษย์จึงโง่ สมบัติจะเป็นแก้วแหวนเงินทองมันก็ขึ้นมาจากแผ่นพสุธา คือเศษขยะมูลฝอยของโลก ฟังเอาไว้สิ ทำไมจึงไม่ทำสมบัติในโลกอันนี้ เป็นอริยทรัพย์ ทำทรัพย์เหล่านี้ให้เป็นทิพย์ อนุตตรังปุญญเขตตังโลกัสสาติ เนื้อนาบุญของโลกอ่ะ คืออริยสาวก เห็นไหม จึงมีการสร้างบุญสร้างกุศลให้ทาน แล้วคนโง่ล่ะ สมบัติกูมากโว้ย โอ้โห พอตายไปแล้วสมบัติไปไหนบาดน่ะ แก้วแหวนเงินทองไปยังไง คนอยู่ข้างหลังก็แย่งกัน ฟ้องร้องกัน ฆ่ากัน ยิงกัน เอาแล้ว เห็นไหม ทำให้เกิดภัยไหม ก็เพราะไม่รู้จักศีลข้ออทินนา ว่ามันมีโทษ เมื่อมายึดถือแค่ความสุขแค่นี้ มันจะรอดตาข่ายอวิชชาไปได้เหรอ มันรอดไปไม่ได้ ออกจากตาข่ายไม่ได้ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าออกจากตาข่าย ทำลายตาข่ายนี่ทิ้ง พระอรหันต์พระขีณาสพทำลายตาข่ายของอวิชชาคือตัณหาเหล่านี้ ตากระจุยกระจายไปแล้ว อเนกชาติสังสารัง มาร ก้อนเรือนของเธอที่ทำไว้เราเหยียบทิ้งหมดแล้ว เรารื้อทิ้งหมดแล้ว เห็นไหม ชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย ทำไมพระอริยสงฆ์ที่เป็นพระอรหันต์พระขีณาสพจึงได้กล่าวคำนี้ เราเห็นแล้ว เรารู้แล้ว เราสลัด เราสลัด เราปล่อย เราวางแล้ว ไม่มีเหลือแล้ว สะอาดแล้ว คือปล่อย ก้อนธาตุก้อนธรรมมันเป็นกองสมมุตินี่เองล่ะ ให้เป็นไปตามธรรมชาติต่างหาก ของจริงอยู่นี่ ในตัวเราทุกคน
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ